โดยที่บริเวณทุ่งศรีเมืองอุดรธานี นายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดกิจกรรมกำจัดขยะอันตรายตามโครงการบริหารจัดการขยะอันตรายจังหวัดอุดรธานีประจำปี 2566 โดยมีนายสุชัมบดีขาวขำ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพร้อมด้วย รอง นางกมลพรบุญปลก ผู้อำนวยการกองการสาธารณสุขนะครับนำเจ้าหน้าที่อบจ.อุดรธานี แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่จากเทศบาลนครอุดรธานีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าร่วมงาน ซึ่งทั้งนี้นะครับก็ได้มีการ ลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือการปฏิบัติงานด้านการจัดการขยะอันตรายจังหวัดอุดรธานีกับอบทในพื้นที่อุดรทั้งหมด 180 แห่ง เพื่อให้เกิดการบูรณาการในการกำจัดขยะอันตรายระหว่าง จังหวัดอุดรธานีนะครับแล้วก็อบจ.และก็อบททุกแห่งนะครับทั้งนี้อบจ.อุดรได้ดำเนินการรวบรวมขยะอันตรายจากอบททุกแห่งในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีรวมทั้งสิ้นประมาณจำนวน 13,000 กิโลกรัมเพื่อนำขยะอันตรายดังกล่าวไปกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการซึ่งในโอกาสนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีก็ได้ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุดรทุกท่านนะครับให้ช่วยกันคัดแยกขยะอันตรายในครัวเรือนของตัวเองออกจากขยะทั่วไปก่อนที่จะนำไปทิ้งนะครับเนื่องจากขยะอันตรายเหล่านี้เป็นขยะที่มีสารพิษและก็โลหะหนักและสารเคมีอื่นๆที่สามารถทำให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อมนุษย์นะครับซึ่งทั้งนี้นะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีหลังจากกล่าวเปิดงานเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านเองก็สวมถุงมือสีส้มนะครับลงมาแล้วก็มาดูว่าขยะอันตรายเป็นอย่างไรแบบไหนพร้อมทั้งนี้นะครับก็กำชับนะครับทุกคนก็ต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการกำจัดขยะอันตรายเหล่านี้ครับ
โอเคค่ะ